ร่วมกับโครงการนาคราชคู่เรียนเชิญท่านประธานครับผม
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับก็ต้องขอโทษที จริงๆตั้งใจจะเข้า มาร่วมพูดคุยกัน เมื่อสักพักใหญ่เนื่องจากว่าขับรถยังไม่ถึงที่นะฮะ เลย ตอนนี้ก็จอด ระหว่างทางเดี๋ยวเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะเลยเวลาไปนะครับก็ อาจจะมาให้ข้อมูล ให้ข้อคิดนะครับแล้วก็ ให้วิธีการต่างๆสำหรับทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะ ทางฝ่ายบริหารทุกท่านตลอดจนถึงท่าน นักธุรกิจ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันในครั้งนี้ ในโครงการสนับสนุน พี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการเงินและสินเชื่อนะครับวันนี้ เราเองก็ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาอย่าง ระยะเราทำโครงการนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ได้ได้ผลตอบรับนะฮะ ค่อนข้างที่ มากกว่าที่เราได้คาดการไว้นะครับ ในขณะเดียวกันโครงการนาคราชคู่ของกลุ่มบริษัทภาคภูมิกรุ๊ป โครงการนี้ผมได้มีความคิดตั้งใจนะครับตลอดระยะ เวลามาสิบกว่าปี ในการที่คิดถึงเรื่องนี้มาคนเดียวตลอดนะฮะแล้วก็ได้ รอโอกาสในความพร้อมของทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดการด้านโรงงานด้านวัตถุดิบ นะครับด้านขนส่ง ด้านแรงงานด้านเครื่องจักร แล้วก็ ด้านการตลาดตลอดจนถึงด้านคณะผู้บริหารที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกันเต็มรูปแบบ จึงได้มีโครงการ นาคราชคู่ของกลุ่มบริษัทภาคภูมิกรุ๊ป เกิดขึ้นมานะครับโครงการนี้เมื่อท่านได้มีโอกาสรับ และได้เรียนรู้แล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ พิจารณา ถึงความสำคัญของโครงการ ซึ่ง ด้านที่หนึ่งเราให้การสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรด้านที่สองเราให้การสนับสนุนพืชและดินเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ เพื่อให้เกษตรกรนั้นๆลดต้นทุนได้ดีนะครับและได้มาก สุดท้ายครับเราต้องการให้ทุกคนที่เป็นคนไทย หรือใครก็ได้ครับที่ต้องการทำธุรกิจ โดยเราพร้อมที่จะให้ การลงทุนนะครับเป็น โอ ดี สินค้าเพื่อให้ทุกท่านนำไปประกอบอาชีพประกอบธุรกิจนะครับเพื่อนำไปปล่อยเป็นสินเชื่อให้กับพี่น้องคนไทยที่กำลังรอโอกาสรอความหวัง นะครับ รอผลิตภัณฑ์รอสินค้าที่เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจาก การ แก้ปัญหาดิน นะครับแก้ปัญหาพืช แก้ปัญหาในส่วนตัวของเกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านสินเชื่อ วันนี้เราเองก็ได้ ดำเนินการนะครับ ต่อเนื่องมาโครงการนี้เรียนให้ทุกท่านทราบนะครับไม่ใช่เป็นโครงการจัดโปรโมชั่น หรือไม่ใช่เป็นโครงการแค่มาทำ ทดสอบทดลองหรือระยะ ระยะหนึ่งระยะใด แต่โครงการนี้เป็นโครงการนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ แล้วก็ไม่มี เขาเรียกว่า จุดหมายที่เราจะเพียงพอแค่ไหนตราบใดที่พี่น้องเกษตรกรยังต้องทำการเกษตร ตราบใดที่ดินจะต้องได้รับการแก้ไข ตราบใดที่พี่น้องคนไทยต้องการทำการค้าต้องการทำธุรกิจ โดยรอโอกาสความหวังและการสนับสนุน ในการลงทุนนะฮะวันนี้เราก็พร้อมที่จะเดินหน้าอยากให้ทุกคนได้มองเห็นว่าเมื่อท่านได้โอกาสแล้ว ท่านมี สินเชื่อ ท่านมีวงเงิน โอ ดี ของสินค้า ทำอย่างไรที่ท่านจะได้เอาความสำคัญตรงนี้ ไปทำหน้าที่ของท่านในฐานะเจ้าของกิจการ วันนี้ท่านคือเจ้าของกิจการ ในการทำการค้า ส่วนส่วนบริษัทภาคภูมิกรุ๊ปหรือโรงงานก็มีหน้าที่เป็นผู้ลงทุนนะครับฉะนั้น ในส่วนของเจ้าของกิจการซึ่งหมายถึงท่านเองนะครับทำอย่างไรที่ท่านจะ วางแผนหาวิธีหาช่องทาง และดูแลพี่น้องเกษตรกรและหากลุ่มเป้าหมายให้เจอ วันนี้ใครลงพื้นที่นะฮะจะลงไปพบปะพี่น้องเกษตรกรทีละรายสองรายก็ได้แต่จะเสียเวลานิดนึงฉะนั้นถ้าเราจะไปหาใครสักคนสักกลุ่มหนึ่งก็นัดนะครับให้เขารวมตัวรวมกลุ่มกันและพูดครั้งเดียวทีเดียวก็จะได้ปริมาณของของการรับฟัง พร้อมๆกันแล้วก็จะทำให้ เกิดความเข้าใจพร้อมๆกัน แล้วก็จะสามารถทำให้เราได้ มีการ นะครับปล่อยสินค้าเพื่อเป็นสินเชื่อให้กับเขาเหล่านั้นที่กำลังรอโอกาสรอความหวัง มันมีจริงหรือเปล่ามันได้จริงหรือเปล่า และสิ่งที่เรานำไปให้เนี่ยมันมีประโยชน์ มากน้อยเพียงใดนะครับและมันมีคุณสมบัติตรงตามที่เราได้พูดหรือเปล่าสินค้าของเราถูกต้องตามกรอบระเบียบของข้อบังคับของกรมวิชาการหรือกฎหมายหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ครับเราสามารถที่จะ ถ่ายทอดให้กับ พี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสรับรู้รับทราบและรับฟังได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้มีโอกาส ร่วมเดินทางในการทำ โครงการกลุ่มโครงการ ของนาคราชคู่ของกลุ่มบริษัทภาคภูมิกรุ๊ปนี้นะครับให้ เจริญรุ่งเรืองนะครับให้มีความก้าวหน้าและให้มีความมั่นคง ในอาชีพ ใน ในสิ่งที่ท่านได้ตั้งใจแล้วก็พาครอบครัวของท่านมาดำเนินงานหรือดำเนินกิจการนะครับตรงนี้ เราจะมองเห็นภาพชัดเจนครับ คนไหนทำคนนั้นได้ครับคนไหนดูคนนั้นก็ได้แค่ดู คนไหนฟังคนนั้นก็ได้แค่ฟัง แต่คนไหนทำครับคนนั้นจะได้ผลลัพธ์ นะฮะออกมาชัดเจน ออกมาเป็นความจริงออกมาเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลัง ได้ ได้ มองเห็นนะครับก็ฝาก ในสิ่งที่เราได้ตั้งใจเพื่อ เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกันนะครับ ท่าน นะฮะท่านมองในในภาพของท่านนะครับท่านคือเจ้าของกิจการ อย่าลืมนะครับท่านคือเจ้าของกิจการท่านคือเจ้าของธุรกิจ ทางกลุ่มบริษัทภาคภูมิกรุ๊ปเป็นผู้ลงทุนเท่านั้นเองนะครับวันนี้การพิจารณา ท่านพิจารณาเองการตัดสินใจจะปล่อยสินเชื่อให้ใครท่านตัดสินใจเองนะครับตรงนี้ ท่านจะท่านจะ เอ่อมอบสิ่ง ที่เกิดประโยชน์ นะครับที่ท่านกำลังทำอยู่นี้ให้ใครท่านตัดสินใจเองได้เลยนะฮะเพราะท่านคือใครฮะ ท่านคือเจ้าของธุรกิจนั่นไงนะครับ ฉะนั้นวันนี้การทำธุรกิจ ต้องมีทุน วันนี้ทุนของท่านมีแล้วนะครับ การทำธุรกิจจะต้องมีหลักทรัพย์มีการค้ำประกันนะฮะมีวงเงินการันตีนะครับ วันนี้ท่านก็มีเรียบร้อยแล้ว ความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจวันนี้ท่านก็ไม่ต้องเสี่ยงแล้ว หากเกิดความเสียหายผิดพลาดท่านก็ไม่ต้องรับผิดชอบหรือชดใช้คืนเห็นไหมฮะ นี่คือโอกาส นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการทำการค้าในครั้งนี้หวังว่าโครงการนี้ จะมีประโยชน์ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นพืชหรือดินไม่ว่าจะเป็นคนไทยทุกคนที่ต้องการทำธุรกิจ และ ไม่มีผู้ที่ให้การสนับสนุนในการลงทุนทุกอย่างวันนี้นะครับเป็นไป เอ่ออย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็หวังก็ฝากก็ฝากและหวังว่าทุกท่านคงจะมองเห็น ในการที่จะทำธุรกิจในครั้งนี้นะครับเพื่อให้ท่านได้มีท่านให้ท่านได้มี ความมั่นคงและก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ สำหรับผมเองก็ คงจะย้ำนะครับในเรื่องของโครงการนะครับที่ให้ทุกท่านได้มองเห็นว่าโครงการนี้ไม่ใช่โครงการที่ นะครับ เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้แต่โครงการนี้ ที่เรากำลังเดินหน้าอยู่นะครับ เป็นไปได้มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ทุกรูปแบบนะฮะสำคัญที่สุดวันนี้มันเป็นความเป็นไปได้ที่ท่านได้มีโอกาส ได้รับสินเชื่อ ทุกท่านได้รับสินเชื่อ นะครับ ในโควต้า โอ ดี ของสินค้ามูลค่าเริ่มต้นสิบล้านบาท สิบล้านบาทอยู่ในมือเรา อยู่ในครอบครัวเราเราจะทำให้มันเกิดประโยชน์เพื่อให้เกิดกำไร และนำกำไรที่เกิดขึ้น ไปแก้ปัญหา ภาระ ความเป็นอยู่อนาคต ทุกคนได้เลยครับตรงนี้ก็หวังว่า ทุกท่านจะประสบความสำเร็จ ตลอดไปนะครับขอบพระคุณมากครับฝาก ถึงทุกท่านแล้วก็หวังว่าเราคงได้มีโอกาส พูดคุยกัน อย่างต่อเนื่องสำหรับในวันที่ยี่สิบนี้ ของเดือน
พี่กาครับ
พฤศจิกายนนี้นะครับยี่สิบ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ <coughs> เราจะ เปิดคอร์ส เทรนนะครับวิธีการทำงาน นะครับวิธีการทำงาน เราจะทำงานกันอย่างไรเราจะขายอย่างไร เราจะขายอาชีพอย่างไรเราจะขายความแตกต่างอย่างไรทำอย่างไรที่เราจะนะฮะขายได้และทำอย่างไรผู้ซื้อจะเห็นประโยชน์ของสินค้า ทำยังไงผู้ซื้อซึ่งเป็นเกษตรกรจะเห็นประโยชน์ของความสำคัญของการขาดโอกาสของหมดการหมดโอกาสของเขา ทำอย่างไรที่เขาจะมองเห็นตัวเขาเองนะครับไม่สามารถที่จะไปพึ่งพาในด้านสินเชื่อกับใครแล้วนะฮะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านนะครับที่ เป็นนักธุรกิจและมี วงเงิน โอ ดี สินค้าอยู่ในมือนะครับเพื่อมีช่องทางแนวทางวิธีการ ในการที่ จะขับเคลื่อนเดินทางต่อนะครับทำอย่างไรที่เราจะขายเป็นกลุ่มได้ทำอย่างไรที่เราจะขายทีละมากๆได้ทำอย่างไรเราจะจัดประชุมให้กับคนเยอะๆได้เราจะหาองค์กรผู้นำท้องถิ่นอย่างไรนะฮะแกนนำท้องถิ่นอย่างไรนะครับแล้วก็เราจะหา สิ่งต่างๆที่จะทำให้เกิดการย่นเวลานะครับ ทำอย่างไรบ้างก็ขอเรียนเชิญนะฮะวันที่ ยี่สิบ ลงทะเบียนได้กับทางฝ่ายบริหารของเรานะครับวันที่ ยี่สิบ นี้เราจะเทรนเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกคนทุกท่านทั้งเก่าและใหม่นะครับแล้วพบกันกับผมนะฮะในวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ทาง คุณอภิปูและก็คณะบริหารทางโครงการของเรานะครับจะรอ จะรอให้บริการแล้วก็ ถ่ายทอดข้อมูลความรู้วิธีการเพื่อให้เกิดความชำนาญและประสบความสำเร็จต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ